วันนี้จะชวนเพื่อนๆ ทานข้าวตัง <coughs> กันนะจ๊ะเพื่อนๆ ข้าวตังเหลืองๆ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ คือข้าวก้นหม้อนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ข้าวก้นหม้อเราก็เอามาโรยกับมะพร้าวนะจ๊ะ เราก็ใช้มะพร้าวขูดคลุกเกลือลงไปนะฮะ แล้วก็โรยกับข้าวตังกำลังร้อนๆ นะคะ กินแล้วกรอบ มันกะทิแล้วก็มันข้าวนะคะ แล้วก็เกลือใส่ด้วยกัน แต่ถ้าใครจะชอบน้ำตาลก็เอาน้ำตาลมาโรยได้นะคะ เพื่อเพิ่มความรสหวาน แต่ว่าเราไม่ชอบนะคะ เราชอบทานข้าวตัง ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ เพราะเราต้องใช้มือแบบหักข้าว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เคยกินข้าวตังกันหรือเปล่านะจ๊ะ คนสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักนะคะ ถ้าคนโบราณก็จะรู้จักนะคะ เพราะว่าสมัยโบราณของเรานะคะ ก็จะหุงข้าวด้วยกระทะใบบัวนะคะ ตามมีงานเทศกาลต่างๆ งานบวช งานแต่ง งานมงคลต่างๆ นะจ๊ะ ก็สมัยก่อนก็จะไม่มีหม้อไฟฟ้านะจ๊ะ เขาก็จะใช้กระทะใบบัวลูกใหญ่ๆ นะคะ หุงข้าวกับเตาฟืนนะจ๊ะ หรือไม่ก็ใช้หม้อหุงข้าว หุงกับเตาถ่าน เตาอั้งโล่นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นงานบุญก็จะใช้กระทะใบบัวหุง พอหุงข้าวเสร็จไม่เช็ดน้ำนะจ๊ะ เขาก็จะหุงให้พอดีเหมือนกับใช้หม้อไฟฟ้านะจ๊ะ แล้วก็ใช้ใบตองปิดไว้ข้างบนนะจ๊ะ พอข้าวสุกปุ๊บ เขาก็จะเขี่ยฟืนที่เราใส่ไปให้เหลือแต่ถ่าน เพื่อให้ข้าวมันระอุ ดงข้าวนะ เขาจะเรียกว่าดงข้าวนะ ก็ทำให้ข้าวระอุ พอข้าวระอุเสร็จปุ๊บ เขาก็จะตักข้าวใส่กระบุงที่รองด้วยใบตองนะจ๊ะ สมัยโบราณก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ใส่กระบุง เอาใบตองมาตัด แล้วก็ตักข้าวใส่ในกระบุงนะคะ แล้วก็เอาใบตองปิดกระบุงข้าวสวยที่เราตักไว้นะคะ แล้วทีนี้ก้นของกระทะก็จะเป็นข้าวตังแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะเหลืองแบบนี้นะคะ คนโบราณก็ชอบเอามะพร้าวนะ สมัยก่อนก็ขูดมะพร้าวนะจ๊ะ ขูดมะพร้าวคลุกเกลือนะคะ แล้วก็เอาไปทากับข้าวตังก้นกระทะนี่นะคะ ก็เอามาให้ลูกหลานกิน หรือว่าคนที่หุงข้าวกินนะคะ เป็นขนมขบเคี้ยว อร่อยนะคะเพื่อนๆ มันๆ เค็มๆ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครรู้จักนะคะ สมัยนี้ก็อาจจะไม่รู้จักแล้วนะจ๊ะ กรอบแล้วก็มันเค็มๆ อร่อยมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ใครเคยกินข้าวตังยกมือขึ้นนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับข้าวตังนะคะ คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักแน่นอนนะจ๊ะ